ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม ตารางจ่ายเงินชราภาพนะครับ 15 ปีถึง 16 ปีได้ตามตารางคือได้บำนาญ 3,000 บาทถึง 3,225 บาท แต่เพราะเหตุใดเวลาเราไปรับจริงกับประกันสังคม หรือไปแจ้งประกันสังคมแล้วคำนวณออกมานะครับ จึงได้แค่เดือนละ 1,644 บาทได้น้อยจังมันเพราะอะไร เพราะการส่งมาตรา 39 หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่คือตารางฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ 15,000 นะครับ ที่เรามักจะเห็นหรือคุ้นชินตากันนะครับ 15 ปีได้ 3,000 บาทนะครับ ส่ง 16 ปีได้เงินบำนาญ 3,225 บาท ได้รับตลอดชีวิต แต่ตารางนี้มันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะได้ตามตารางนี้เป๊ะนะครับ เพราะตารางนะครับ เพราะวิธีการคำนวณของประกันสังคมยึดจากฐาน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับของการเป็นผู้ประกันตนนะครับ สิ้นสุดลงนะแล้วก็เอาฐานนั่นแหละมาคำนวณคราวนี้ ในชีวิตจริงเนี่ยบางคนส่งฐานมาไม่เท่ากัน บางคนไปส่งมาตรา 39 นะครับในช่วง 60 เดือนสุดท้าย ฐานมันจึงลดหลั่นแตกต่างกัน อย่างเช่นตัวอย่างนะครับส่งประกันสังคมมา 15-16 ปี ฐานเงินสมทบไม่เท่ากันนะมันก็มีวิธีการคำนวณดังต่อไปนี้ อย่างเช่นนะครับฐานไม่เท่ากันเอา 5 ปีสุดท้ายเท่านั้นนะมาแผ่มาดูนะครับ ปีที่1นะครับเงินเดือนอยู่ที่ 10,000 บาท คูณ 12 ก็ 120,000 บาท ปีที่ 2 เงินเดือนอยู่ที่ 10,500 บาท คูณ 12 ก็ 126,000 บาท ปี 3 นะครับ เงินเดือน 11,000 บาท คูณ 12 ก็ 132,000 บาท และปีที่ 4 เนี่ยด้านไปส่งมาตรา 39 นะครับ ออกจากประกันสังคมแล้วไปส่งมาตรา 39 อาจจะออกจากงานนะครับ แล้วก็ไปส่งนะได้ฐาน 4,800 นะครับ12 เดือนก็ 57,600 บาท ปีที่ 5 อีกนะครับ 4,800 คูณ 12 ก็ 57,600 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็ยื่นจะขอบำนาญนะครับ วิธีการคำนวณเมื่อได้ตัวเลขนี้มาแล้วนะครับ เอามาบวกกัน 120,000 บาท บวก 126,000 บาท บวก 132,000 บาท บวก 57,600 บาท บวก 57,600 บาท เป็น 493,200 บาท วิธีการทำให้มันกลายเป็น 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็หาร 60 ไป 493,200 บาท หาร60 นะครับ หาร 60 เท่ากับ 8,220 บาท นี่คือฐานเงินสมทบที่แท้จริงนะครับ เราได้ฐานเงินสมทบที่แท้จริงแล้วเอาไปคำนวณเลย ฐาน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 8,220 บาท ส่งประกันสังคมมานะครับ 15 ปีนะครับ อันนี้ 15 ปีนะ เดี๋ยวผมแก้ก่อน 15 ปีนะครับ วิธีการคำนวณนะก็ 20% ของ 8,220 บาท เท่ากับเงินบำนาญ 1,644 บาท นี่คือตัวเลขที่มานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็น 16 ปีล่ะนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 8,220 บาทนะครับ ส่งประกันสังคมมา 16 ปี วิธีการคำนวณ 16 ปีลบ 15 เท่ากับ 1 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 1 เท่ากับ 1.5% ที่จะได้เพิ่ม 20 เซนเดิมบวก 1.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 21.5% 21.5% ของ 8,220 บาท เท่ากับเงินบำนาญ 1,767 บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับนี่คือวิธีการคำนวณฐานเงินสมทบที่แท้จริงนะครับคือต้องหาฐานเงินสมทบ60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยให้ได้ก่อนแล้วค่อยเอาไปคำนวณนะครับบำนาญไม่ใช่ใช้เงินเดือนเดือนสุดท้ายนะเพราะนั้นบางคนเนี่ย ที่ฐานเงินสมทบน้อยนะครับแล้วก็ได้บำนาญน้อยเป็นเพราะว่ามีการไปส่งมาตรา39มาตรา39เนี่ยนะครับมันจะยึดฐานเงินสมทบ 4,800 บาทเท่านั้นเองเพราะนั้นใครที่ส่งมานานนะครับอย่างเช่นบางคนส่งมา5ปีเต็มฐานเงินสมทบจะอยู่ที่ 4,800 โดยอัตโนมัติเมื่ออยู่ที่ 4,800 แล้วเวลาไปคำนวณอะไรฐานมันก็จะได้น้อยลงมาทำให้บำนาญที่ได้รับมันได้แค่หลักพันต้นๆนะครับหรือเกือบจะถึง 2,000 นะครับมันก็ประมาณนั้นนะนี่เป็นเหตุผลให้บำนาญ น้อยบำนาญมากนะครับที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ